ดอกอันนี้หอมหอมพี่น้อง หอม หอมหอมชื่นใจหอมอีหลี มีอยู่กอเดียว อันนี้กระเทียม กระเทียมอยู่บ้านบาดเบิ่งเบี้ยผักเสี้ยน เบี้ยผักเสี้ยนพี่น้อง นี่กระเทียม เบี้ยผักเสี้ยน อันนี้อันดอกไม้จีน ดอกไม้จีน งามแบบจีนๆเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็บ้านแล้ว เมื่อวานฝนตกพี่น้อง เมื่อไรยายบ่ได้ลงฝนตก <coughs> เก็บผักกระเรียนออกเรียนเข้าพี่น้อง เก็บฟันสิงโตอยู่บ้าน อันนี้เบิ่งดอกโบตัน กำลังขึ้น ดอกโบตันสีขาว <coughs> เบิ่งผักคะน้า คะน้าฝรั่ง เบิ่ง กำลังเป็นดอก พวกต้นพุ่นน้องคอยต้นใหญ่พี่น้อง อ่อนๆ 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 เห็นบ่ ยายกำลังสิออกมางัดเอานี่ ฟันสิงโต อันนี้ต้นกระเทียมพี่น้อง กระเทียมแต่ปีที่แล้วต้นเก่า อันนี้ก็แม่นจ้า พาพี่น้องชมสวนกันพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้พี่น้องอยู่บ้านยายหลายโพดเห็นบ่ บ่มีเพลี้ยเบิ่ง บ่มีเพลี้ยช่วงนี้สิบ่มีเพลี้ย อ่อนดีดีต้นคะน้า คะน้าฝรั่งคะน้าเพิ่นเฮ็ดน้ำมัน กระเทียมมีหลายต้นอยู่ อันนี้ต้นเชอรี่พี่น้อง ต้นเชอรี่สีออกเลือดหมูเนาะ สีดำนี่ ยายเอามาปลูกไว้ ต้นเชอรี่ ช่วงนี้ล่ะเอาไปปักชำควบแน่นพี่น้อง ยายควบแน่นไว้สองต้น เดี๋ยวยายสิเอาให้เบิ่ง อันนี้ยายซื้อมาจากห้าง เชอรี่ นี่ ยายปักชำ พ่อใหญ่เอามาเสียบไว้แต่ปีที่แล้ว ลาวเอามาปลูก อันต้นนี้ยายปักชำ ต้นเชอรี่พี่น้อง ยายปักชำเอาไว้ นี่ พ่อใหญ่ลาวเอามาปลูก เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง มีอยู่สองต้นพี่น้อง ควบแน่นเด้ เชอรี่ อันนี้ควบแน่นก็ได้นี่ ต้นนั่น อิหยังก็ เอ้ย ใบกังวานเพิ่นเอิ้น ลวก ปักชำ นี่ ยายสิตัดเอาไปปักชำเบิ่ง ลองเบิ่งอยู่พี่น้อง โอ้ย หอม มาซูนซื่อก็หอม หอมพี่น้อง เพิ่นเป็นยาตั๊ว ใบกังวาน เพิ่นเป็นยา มันเป็นยา หอม หอม ต้มดื่มก็ได้ เป็นยานวดเนี่ย เนาะ หมักใส่น้ำมันเอาไปนวดขา เพิ่นมีเม็ดอยู่ ยายหาเม็ดพันธุ์แต่ปีที่แล้ว ยายกำลังตามล่าหาเม็ดเพิ่นพี่น้อง ยายสิเอาไปเพาะบ้านยาย อยู่เมืองไทย เอาเม็ด ถ้าละเม็ดได้หลายๆ ยายสิแจกพี่น้องเด้อ เม็ดเพิ่น เนี่ย ใบกังวานนี่ หอม ต้นหนึ่งนี่ ถ้าเฮาปลูกได้เป็น อุ้ย 10 ปี 20 ปีพู้นแหล้ว เอาไว้บ้านเฮา เพิ่นเป็นยาพี่น้อง หาเม็ดอยู่ ยายหาเม็ดพันธุ์มันอยู่ ยายสิสั่งซื้อเม็ดพันธุ์อยู่พี่น้อง ถ้าได้เดี๋ยวสิ จักจั่งใดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ให้ยายหาพ้อก่อน ปาดเบิ่ง เพิ่นออกแซมผักสะระแหน่ เห็นบ่นี่ ออกผักสะระแหน่ อันนี้ก็ใบบัวบก แต่ยายบ่เคยกินดอก ยายก็บ่กล้ากินเนาะ ได้ยินแต่ว่าใบบัวบกฝรั่งยายบ่กิน ย้าน ย้าน ยายสิมาตัดองุ่นพี่น้องเบิ่ง บักองุ่นยายเบิ่ง นี่ เห็นแดดแล้วเพิ่นกำลังออก อย่าหนาวมาอีกเด้อ ย้านบักองุ่นตาย ยายเคยซื้อบักองุ่นมาสี่ต้นเนาะ เออ สี่ต้น หนึ่งต้นนี่ สองต้น สาม สี่ต้น มื้อนั้นยายมาเสียหญ้าพี่น้อง เบิ่ง ต้นนี้สายพันธุ์ดี เห็นบ่ ลูกยาวๆ นี่ ลูกยาวๆ เสีย เห็นบ่ สายพันธุ์ ลูกยาว เพิ่นกำลังเห็น เพิ่นกำลังออกตาพี่น้อง เห็นบ่ ยายสิมาตัดเติน ตัดปลาย ตัดปลายเพิ่นนี่ อันใดนี่เห็นบ่ปลายเพิ่น ปลายเพิ่นตาย พอสิได้อยู่จักครึ่งหนึ่ง ตายแล้วเราก็ตัด แล้วแต่เราสิเอาดอกว่า ตัดให้เพิ่นเหลือ สิมาหาตัดแขนงที่เพิ่นตายๆ หมากองุ่น ยายทดลอง ยายก็อยากปลูก ทดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ควบแน่น เบิ่ง มื้อนั้นยายมาเสียหญ้า ควบแน่นเบิ่ง อันนี้คือเป็นบ่ออก เขียวๆ บ่ เขียวอยู่ นี่ อันนี้ก็แม่น อันนี้หน่วยก้นแหลมๆ นี่ นี่ หน่วยก้นแหลมๆ ซื้อมาสี่ต้น ซื้อมาสี่ต้น เบิ่งผักติ้วพี่น้องนั่น ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้วแบบใหญ่เด้ แบบน้อยอยู่ตามป่า แบบใหญ่ ผักติ้วกินเป็นกับแกล้มพวกลาบพี่น้อง เป็นพวกลาบ เป็นลาบหอย ลาบต่างๆ เนี่ย ผักติ้ว เพิ่นสิส้มแซ่บพี่น้อง เนี่ย ส้มแซ่บ ผักติ้วใหญ่ ยายก็แจกพี่น้องไปหลายแล้วเนาะจ้ะ เป็นพวกผักต้นบอนต้นหยังเอาให้อยู่เด้อพี่น้อง ถ้าปลูกได้งาม เพิ่นก็มักปุ๋ยขี้หมูคือกันล่ะ ใส่ฝุ่นใส่ขี้หมูคือกัน ผักติ้ว อันนี้ก็บอนส้ม เดี๋ยวจักหน่อยถ้าแดดกำๆ ยายก็สิมาใส่ปุ๋ย ผักแป้นเห็นบ่ ผักแป้น แดดออก แดดดีอยู่มื้อนี้พี่น้อง เป็นบางมื้อดอก อันนี้บอนส้มพี่น้องเห็นบ่ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วล่ะ นี่ พอกิน ใบก้านเพิ่นว่ายาย ต้นส่ำใดพอกินว่าซั่น ส่ำนี้ก็พอกินแล้วเด้อพี่น้องนี่ อ่อนๆ เนี่ย บอนส้ม ส่ำเนี่ย ก้านส่ำนี้พอกินแล้วพี่น้อง นี่ บัดยามเฮาดึงเอา เฮาก็ดึงเอาจั่งซี้ล่ะ นี่ เห็นบ่ ดึงเอาจั่งซี้ เนี่ย พอกิน พอกินแล้วนี่ อ่อนๆ ถ้ายาวกว่านี้ ถ้ายาวกว่านี้เพิ่นสิแก่นะ ส่ำเนี่ยพอกินเนี่ย สั้นๆ จั่งซี้เพิ่นอ่อน เพิ่นกินได้เบิด แต่ว่ายาวกว่านี้เพิ่นสิแก่ สิกินบ่ได้ เพิ่นสิแข็งนะ โรสแมรี่ตายพี่น้อง ตายบ่ ตาย เป็นหยังก็เพิ่นสิตาย ต้นคือคล้ายๆ สะระแหน่ เพิ่นใหญ่ ใหญ่ฮากนี่ เพิ่นบ่สามารถสิอยู่ร่วมกันได้ <laughs> เห็นบ่เพิ่นตายบ่เป็นหยังซื้อมาใหม่ แต่ก็บ่อยากให้เพิ่นตายแต่เพิ่นก็ตายเพราะว่ามันงำนี่แหมคือผักอัน สะระแหน่เนี่ยหากเพิ่นไปไกลเนี่ย ยายก็ปลูกจุ่มกันอยู่เห็นบ่บ่เป็นหยัง นั่นเห็นบ่เพิ่นหากเพิ่นไส้ซ่อน เฮ็ดให้ตาย เห็นบ่เพิ่นตาย เอา อันนี้ก็ยังอยู่ นี่ยังอยู่ ต้นทูลิปเพิ่นขึ้นแหน่ โอ้ต้นอันนี้แข็งแรงพี่น้อง เนี่ย ผักกะแยงฝรั่งแข็งแรงดี บ่ตาย จักหน่อยยายก็ลงสวน สิเน้นแต่แบบว่า เป็นหอมแบงกระเทียมเนาะที่เฮามักกินอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้น พี่น้อง หอมติดมือเลยผักกะแยงฝรั่ง อันนั้นต้นหอม หอมป่าเด่นต้นหอมป่า ฟันสิงโตพี่น้อง ฟันสิงโต ยายสิบ่กลเอาหากอยู่สวนยาย ยายสิให้เพิ่นยาวจักหน่อยยายสิมาตัดเอา ยายสิมาตัด อยู่ในบ้านอุ้ย ลงผักเสียนเด้อจ้า ผักเสียน ผักเสียน แล้วก็ ต้น สิมาเสียหญ้าออกให้เพิ่นอยู่ นี่ต้นหอมหอมป่า หอมป่า พ่อใหญ่เอามาปลูก พอได้ตัดใส่แกงเนาะยามฉุกเฉินนี่ พอได้ตัดใส่แกงใส่คั้นส้มผักคั้นส้มผักกับฟันสิงโตใส่กันแหมพี่น้อง อัน หอมเนี่ย เอาไปกำเอาไปคั้นแซ่บอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่จ้าเบิ่งอันนี้ก็แม่นเด้ นี่ อันนี้ก็แม่นอันแนวกิน อันนี้ก็แม่น ที่ไสล่ะ อันสะระแหน่ เพิ่นกำลังขึ้นเนี่ย สะระแหน่หอมหอมพี่น้อง หอมแบบสะระแหน่สีแดงแหมพี่น้องหอมแบบคือลูกอมเคยกินบ่ ลูกอม ปาดหากเพิ่นไปฮอดพุ่นพี่น้องเบิ่ง ปาดหากเพิ่นไปฮอดพี่ เพี้ย ปาดหากเพิ่นมาฮอดพี่เบิ่งสะระแหน่สีม่วงสีดำแหม หอมแบบโอ้ย จะมาย้ายเอาอันไปตากเอาไปตากแห้งเป็นน้ำชานี่เพี้ยมาฮอดเพี้ยว่าปีนี้แพร่หลาย พุ่นน่ะแพร่ออกไปฮอดพุ่นน่ะ สะระแหน่หายากเด้พี่น้อง ยายว่าโซนเมียบ้านเมืองไทยนำ <laughs> เอาไปเป็นยาเบิ่ง สะระแหน่สีม่วงออกม่วงเนาะ เพิ่นหอมแบบชื่นใจเลยล่ะพี่น้อง สิมาเสียหญ้า ยายสิเอาต้นอัน เบิ่งพันธุ์สิงโตให้เพิ่นต้นใหญ่กันพี่น้อง ต้นน้อยอยู่ในสวน เฮาไปหากินข้างนอกเพิ่นเฮา เห็นบ่ยายควบ นี่ ต้นเชอรี่ควบแน่น 2 ปีแล้วเด้พี่น้อง ถ้าเฮาตัดกิ่งมาควบแน่นนี่ เฮาสิรอให้อยู่ในกระถางประมาณ 2 ปีครึ่งเนาะ นี่ อันนี้ 2 ปีแล้วเด้พี่น้อง จำได้บ่ ที่ยายควบแน่นให้เบิ่งนี่เบิ่ง พู้นต้นหนึ่งที่ยายเอาให้เบิ่ง พวกอยู่ทางนั้นพ่อใหญ่เอาไปปลูก สองต้น เห็นบ่ นี่ เพิ่นกำลังเป็น นี่ เพิ่นกำลังแตกใบออก นี่ จักสีเหลืองหรือสีดำ สีเลือดหมูบุ ต้นเชอรี่ ยายควบแน่นพี่น้อง ควบแน่น ถ้าควบแน่นต่างประเทศช่วงนี้ล่ะพี่น้อง ใกล้สิออกหน้าร้อนนี่ล่ะ อันนี้เพิ่นแตกออกหลายแล้วเนาะ ต้องเอาก่อนหน้านี้อีก อันนี้เพิ่นเอาแตกออกหลายแล้ว เฮาสิควบแน่นบ่ได้ อยู่ในกระถาง เห็นบ่ กอใหญ่แล้ว ต้นใหญ่แล้ว ยายควบแน่นเอาไว้ ยายอยากศึกษา อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเบิ่งแหมพี่น้องเบิ่ง ได้ผลอยู่เด้เบิ่ง ต้นเชอรี่ควบแน่นเองเด้อพี่น้อง ก็ดีใจก็ภูมิใจอยู่เด้เนาะ สิพามาเบิ่งในโรงเรือน ในโรงเรือนผัก ในโรงเรือนผักก็ฮ้างๆ แล้วล่ะพี่น้อง ยายเอาอันดาวเรืองมาโยนไว้นี่ล่ะ ตั้งใจว่าสิให้เพิ่นเกิดนี่ เกิดอีหลีนั่น ดาวเรือง อันก่อนพี่น้อง <laughs> จำได้บ่พี่น้อง ยายเอาอันกระเทียมป่ามาปลูกไว้ในนี่เบิ่ง ในเพิ่นโลนแหม เบิ่ง เพิ่นขึ้นน่ะ เพิ่นขึ้นเด้พี่น้องเบิ่ง ขึ้นหลายๆ บัดอยู่บ้านเฮามันคือขึ้นยากแท้เหอ เมืองไทยแหม ขึ้นหลายๆ เด้ ใบน้อยๆ นี่ๆ ขึ้น อันนี้บ่ทันได้ขึ้นอิหยังก็เพิ่นเอิ้นขมิ้น ขมิ้นน้อย เนี่ย อยู่นี่ล่ะ เพิ่นสิขึ้นบ่ถ้าเบิ่ง ขมิ้นน้อยพี่ ซื้อมาจากห้างเอามาโยนถิ่มไว้ เพิ่นก็ขึ้นหน่อพี่ ยายว่าสิปลูกอันผักกาด ต้นผักกาดห่อพี่น้องหม่องนี้ เปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินใหม่ เอาดินเก่าออก เอาดินใหม่ใส่ กำลังสิ นี่ ซื้อดินมา สิเอาดินเก่าออก เอาดินใหม่ สิปลูกเฉพาะกินนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกเฉพาะที่เฮาชอบกินนะ ปลูกหลายก็กินบ่เบิดบ่ทันเนาะ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า ยายก็สิพาพี่น้องคลิปต่อไปเก็บฟันสิงโตพี่น้อง โอ้ย ให้นั่งเว้าอยู่กับดอกไม้งามๆแหน่เถาะ ให้เว้าเรื่องฟังเด้อพี่น้อง ฟันสิงโตน่ะ พี่สาวเลยโทร มื้อวานนี้ก็เลยโทรไปถามเพิ่นเนาะ พี่สาวกับพี่เขย พี่เขยเพิ่นก็เป็นวัณโรคล่ะพี่น้อง ผู้ไทบ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีขึ้นเนาะ ริดสีดวงก็ดีขึ้นพี่น้อง สารพัดโรคหั้นล่ะ คิดว่า กินหนักไปหาเบา คล้ายๆ ว่า ให้ยายเว้าจั่ว คือสองซอง สองซองซะไป กินหนัก กินแบบว่าเช้าแลง ช้อนชา กินยามเช้ายามแลง รู้ผลไวพี่น้อง สอง สาม สี่มื้อซะไป ให้ว่าเบิดซองหนึ่งก็ว่ารู้ผลพี่น้อง อาการสิดีขึ้น ซองเดียวนี่ รู้ผลเลย เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเด้อพี่น้อง <laughs> สอบถามได้เด้อจ้า บ่ว่ากันเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ